បានខាញ់
น่าจบ អស់ឈាម
អស់ឈាមបាត់
นี่ก็ได้หมดนะนี่
โอ้
จะมา
ចេះលេង
มาคิว
ទៅគុំស៊ីមកเก็บแต่របស់ឲ្យច្រើនអូទូបាញ់អាចុង
ไอ้ตีมึงโดดนะ
តែឃើញជាពូតឃើញជានេះនេះគេចេញកោះមកមើលរឿងថ្ងៃនេះ
นี่
ចុះមករត់នេះមកយើងរត់នេះតែមិនដល់ទេ
ខាងឆ្វេង
មានឃើញរត់ដែរមក
Marked a location.
រត់ពីរត់ពី
Marked a location.
បួនណាมันก็ไอ้ภาพโลลื่นเลยขนาดมันเราเคยดินน้ำมันเนาะ ภาพมันเราเคยดินน้ำมัน
อุ้ยមាននេះ
ไอ้จุนเดินเจนเนี่ยวันนั้นเจนเนี่ย
ไม่ต้องไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไปเฮ้ยมันมีคนไปมีฮะ
เจนหนวดเซฟข้างกลอยเซฟ
นี่เมียนนี่ตัวจมุยตัวมุมปีนี้เอาเล่นมาช่วยบ้างเล่นช่วยบ้างเล่นช่วยบ้างแต่ว่าอุ้ยเจริญละ
บน
นี่เราไปไม่เนี่ยนี่เรา
เราอยู่รถเจนนะรถข้างกลอยไม่เกิดมันจืดขนาดเลย
ខ្ញុំទៅ
อุ้ยเราปีนี้เอานี่เออมาที่
ពេលណាបើតាមមកណែ
มุกบ้างนี่
เราพูดบัตรมาลานเลย
តែចូល ភ្លើងយើងហេកុំឲ្យចូលចិត្តវាវាបានភ្លើងមុនហើយហួរហួរអឺចូលចៃមកឡើយចូល
เออบ้านคือมึงแบบ
បានខាញ់
น่าจบអស់ឈាម
ឈាមបាត់
មកចុះអាណាហ៊ីងចុះទៅ
อาสิบ
ต้นคางเลย
น่
ารถเลยអស់ឈាម
สิบลูกตำเลียไปลานลูกเตียดปะ
មិននេះចុះទៅនេះច្រើនលើបង
អូខេវាមកមានស្នប់ហើយ
เดซิใหม่ยิงลูกตำเลียทำไม
ผมเพลง
ចប់
ลานตัวนึงชบแต่สิบลูกตำเลีย
អាឃើញវាបាញ់ខ្ញុំ
ណាវាទុយណាវាដល់ណាវានៅខាងណា
แล้วโดนปืนพกยิงล้มได้ยังไง
เปิดประตูมาแม่งยิงล้มเลย
បានតបោតតែមិនបាញ់ឃើញបងណប់មិនដឹង
เบอร์สามดูเบอร์สี่ให้ดีตัวแบกเดี๋ยวคอยดูนะเบอร์สี่ยิงให้ดู เฮ้ย หน้าไม้หน้าเล่นชิบหายเลย สองหนึ่ง น็อกต้องซ้ำ ไม่ให้เล่นเงือบ
เออมัน
บัตรเดี๋ยว
บอดนะ
บัดเทียงอยู่
นั่นมันนี่
เยโมซินนะ อนุ
เบอร์สาม
เบอร์สาม ขอกระสุนผมหน่อย เบอร์สามเก็บตะเกียงเลยไม่ได้กระสุนนี่
ใครมียาขอยามั่ง
เอ้าไม่มียามา มีแต่ข้าวเหนียวอ่ะ เอาเหนียวนะ
ยา ខ្ញុំចូលទៅមុន
โฆษณามันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
នោះលឺស្លេង
ใครปาระเบิดอ่ะ
ไม่เคยปา ระเบิด
វាណែ
มันชาร์จกันอยู่เปล่า
ไม่ใช่ บอลนี่บอลนี่บอล
บอด
ยิงบอล
I need a side scope.
เบอร์สามจะวิ่งอย่างนั้นดิเดี๋ยวก็โดนเขายิงหรอกเบอร์สาม
เออ โอ้วิ่งไป
เบอร์สามยิง
หากำบังด้วยดิเพื่อน
ใช้เม่นฟาร์มหรือช่องไส้ตัวมูเทลเทปมาเนี่ย
เห็นไหมใจผมถึง
แต่ก็แน่จริงมันไม่มีใครกล้ายิงเลย โอ้โหเลย
เอ็มซีตัวบอกมาครับ
I need consumables.
នៅផ្ទះបងមិននឹងជ័យខ្ញុំចូលមកណែ
มันลือสเลงเลย โอ้จักแต่บอย
ចិត្តគ្នាមកខ្ញុំ
คนหนาว
ទេនេះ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 
อืม มึงละ
เตี้ยบนะ
เฮ้ยเสียงรุด
เออนั่นแหละสิ
បោត
Marked a location.
อันนี้เสียงรุด
บัตรได้เลย
ទៅជាបោត
Marked a location.
ណា
อนุมันเมียนสไนได้หมดนะ
ទៅអូនោះក្រោយនោះ
Watch out.
នេះ
ดอกช็อตดอกช็อตโดนดอกมันจะ
รถเนี่ย
วิ่งมาดอกช็อต
นี่มันอยู่ข้างหน้านี่คนมันอยู่ข้างหน้านี่
Marked a location.
เบอร์สามเมื่อกี้วิ่งปล่อยให้คนหลุดมาหาผมได้ยังไงเนี่ย
คนเนอะเมื่อกี้
อุ้ยตอนแรกผมเห็นแล้วผมจะตามอยู่ตามไม่ทัน
มันเกือบยิงหลังผมแล้ว
คนรถไปได้ใช่ไหม
สามสะกดรอยตามคน
ไม่นอนตะนาวนะ
สิบอเดลสิบบันเมนบอทไหนมันนึกเถอะ
ดูเบอร์ 3นี่วิ่ง
มันเนื้อ
วิ่งอย่างกับบ้านตัวเอง
ใส่น้ำหนึ่งดัง ความเคยมี
I got supplies.
จะได้ไม่ต้องไหนไม่ต้องไหน
จูมือต่อ จูมือปีเนี้ย
เฮ้ย เบอร์สามมันวิ่งอย่างนั้นมันไม่โดนยิงได้ยังไงวะ
อ้าว
ไปดูมันวิ่งทั่วหมดเลย
โธ่ วิชาพังตัว
มันไม่โดนยิง
วิชาพังตัวโธ่
มันไม่โดนได้ยังไงวะวิ่งทั่วขนาดนั้น
เฮ้ย มันเอารถนี่ไปแล้วนี่ เอารถตรงนี้มันเอาไปแล้ว
Marked a location.
จะมีลานเต่า
มันเอารถไปแล้วเมื่อกี้นะ คือตอนหน้าทำไมไม่เห็น
มันลงแล้วมันเอารถไปเลยเฮ้ยเซฟไอตัวที่เซฟยิงอ่ะไม่มีแต่คนเลยนะไม่มีบอทเลยทำไมมันวิ่งอย่างนั้นวะ
มันคนเล่นไม่เป็นมั้ง
แล้วทำไมเบอร์สามมันถึงไม่ตายวะเบอร์สามไม่ตายได้ยังไง
คน
อืม
มันวิ่งทั่วไปหมดอะทำไมถึงไม่ตายได้ยังไงวะ
แต่มัน
ไอ้ผมเจอรถแล้วเว้ยคันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเฮ้ยจะนั่งได้สองคน
นั่งได้สองคนก็ยังดีเอาไปหารถอีกเอาไปหาเพิ่ม
ไม่เป็นไร
ไปเร็ว
แล้วเมื่อ <laughs> ผมอยากไกล
สี่ เบอร์สี่
เดี๋ยว
ขึ้นมาไปหารถ
โอเค
เค
<laughs> เบอร์สี่ไม่ค่อยถนัดภาษาไทย
ฝั่งนู้นไม่มีนะเพื่อนรถไม่มี
อืม ขี่แม่งให้ทั่วโลกเลย
ไหนไหนหมูเองหมูเมียนปูยมตัวนี่มูลมุพี ยาพัน อยู่ไหน
โยโยโยสุดว่ายิงรัวลานกัน
มาไซค์ มาไซค์ก็ได้ครับ
โยมนมอไซค์ เอามอไซค์มา
มาใส่ก็ได้
มาไซค์มาไซค์
คันละสองคน
จอดก่อนพี่ จอด มาไซค์ข้างล่าง
<laughs> อ๋อ
โอ้ย
อ้าว
ทำไม
<laughs> เป็นอะไร
มา ผมขับให้ผมขับ
โอเคโอเคเอาหนึ่ง
ครับผมเอามาใส่
มา
ทำไมอยู่ดีๆเลือดก็ลดอย่างนั้น
อืมห่อออกหงายท้อง
ทำเหมือนเซฟเมื่อกี้เปล่า
ตกรถปะ
จะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วกระโดดลงจากรถเฉย
เฮ้ยเบอร์สอง
แต่ว่าเกงดิ
ผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบอร์สองลงมาดิ
ใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งเกี่ยวกราดเลย
ยาผมหมดแล้วด้วย
ไปไปไป
นะ ซิกแซกด้วยหมาผมอ่ะ
โอ้โหโคตรจนเลย ไม่มีรถเลย
อุ้ยชนนะต้นไม้หงายท้อง
น่าจัดลำเลียนลำเลียง
เอาเพิ่งชนเหรอทำไมผมมันชนไปนานแล้วอะ
อ๋อสวรรค์
สวรรค์ดีโดนสเปรย์2-3 นัดระเบิด <laughs> บินเลย
นี่
รถเราไหม้แล้วนะ
ไอ้เหี้ยรถคว่ำอีกหน่อยก็ระเบิด
บางโยรถมือจังบางโยรถปรับยี่
เราตีลังการถไหม้แล้วนะ
เนี่ย เลยที่ไหน
อืม
โดนสะกิดนิดสะกิดหน่อยระเบิดเลยนะเนี่ย
อุ้ย มันเคยมัน
โบนาใจะเย็นโบนาผมจะระเบิดแล้ว ใจเย็น
โอเคมาหาผมมามีรถอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้เบอร์สามผมไปไถ่กองฟางตอนนั้นมาเกือบระเบิดเลย ไอ้โดนสักสองนัดในหายเลย
โอ้โห เนี่ยถ้าโดนลูกซองนัดเดียวนี่ ต้ม ไม่แล้ว
ไม่ใช่ลูกซองอ่ะคือโดน M4 เนี่ยสองนัดก็ระเบิดแล้วเนี่ย
นี่รถตรงนี้มีรถตรงนี้มีมาเก็บรถตรงนี้เลย
Location.
โบนาดูเลือดผมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเลยรถเลยรถ
เห็นปะ
เฮ้ยรถขี่กลับไปดิ
เลยรถแล้ว
คือไปเก็บเลยเดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน
นี่ตรงนี้ก็มีรถ
Marked a location. Marked a location.
อุ้ยอู้เปิดอิด
ไปไหนต่อ โอ้ผมใช้เฟิร์สเอ็ด20 25ไม่มียามียาพันเอ้ยยาพัน
เป็นเนตดิ
วงมาครึบ
เฮ้ยจะแจ๋วดิคนละคันเนี่ยมาแข่งกูเปล่า
Marked a location.
อืม เฮ้ย
โดนยิงโดนยิงคือตายเกลี้ยงอ่ะไม่ได้ยิงเขาอ่ะเฮ้ยอีกคันหนึ่งเฮ้ยเซฟเซฟชบชบชบกัน
เฮ้ย มีคนยิง
ชบชบกันรถมากัน
มีคนยิงคอย
เฮ้ยชบชบเส้นชบเส้น เข้ามาดูสิ เฮ้ยเบอร์สามจะทำยังไง
ยังทางเดียว
ฮะ
ไปเลยเก่งบักกี้
ห้าลองนะ
บุนาไปอีกแล้วเดี๋ยวก็เป็นผู้ชมอีกอะ
ไปเลยไปมาเรื่องเลย
M4 เจสกามาไหม
มีสกานี่สกามอง
Watch out! Watch out! I got supplies.
ขึ้นเขียวเอาขึ้นเขียว
มีแต่มินิ
มอนี่ขึ้นเขียวมอนี่
ผมมีเยอะมากกระสุนเขียวอะ300
มอขึ้นเขียว
นัดได้
อุ้ยโอ้
แต่ผมไม่มีปืน
ตายละ
อันไหนรถอันไหน
กระโดดลงมาซะ
เอ้ยอุ้ยทนำ
ไปเลยเรา
ยาอูยา ขอนะผมไม่มีเลย
เยอะปะ
โอ้สกา
โอ้จุดบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยใช่
ไม่ได้ใช่ครับไม่ได้ใช่ ชุบหน่อย
ไหนอยู่ไหน
ข้างหลัง
เร็วเลยพนมเลยพนม
Enemies ahead.
เฮ้ย AK หรือเปล่าผมโดน AK หรือเปล่าเมื่อกี้ AK ระยะไกลเลย
เฮ้ยมันมาหรอวะ
มันมาแล้ว
อุ้ย อยู่บนเขา
เบอร์สามเบอร์สามเอ้าเบอร์สามได้เหรอ มองยังเลยนะ
อยู่
เดียวตัวเดียวมองตัวเดียว
ดัน
โอเคโอเคมองชุบมันชุบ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 
จุบจุบจ้ะชุบชุบវាមកแล้ว เตรียมพอវាអត់ឡានវា
เอ้าเบอร์สาม
ងាប់ហើយវាណុក3ហ្នឹងមិញ
ง่วงนอนง่วงนอน
เอามาไปชุบ
បងមកជប់នេះ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเลือดผมก่อน
โอเค
เมื่อกี้ผมยิงโดนได้ยังไงวะทะลุกำแพงเหรอ
ไม่ใช่
แต่มันยิง
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายโบนา
ไปไปไป
มันก็ชุบกัน
នៅពីអ្នកទៀតនៅពីអ្នកទៀតមិញ
ใครเอารถมา
Awesome.
ขวางทำไมตรงนี้วะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งถอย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 
เดี๋ยวให้เอารถมาขวางอย่างนี้วะ
បោកយកវិញណាបោកបាញ់វិញពី
เต้
ขมุกใกล้ใกล้ๆเรามีนะใกล้ๆเรา
เรือหนึ่งเรือหนึ่ง
Awesome.
เอ้าตีไอ้เราบอกมี
ยางนี่ก่อน เบอร์สามเป็นผู้ชมไปแล้วเบอร์สาม
ขึ้นรถรถมองมองมองขึ้นรถมองขึ้นมองขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวให้ผมปั๊มยาเต็มก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมเป็นไรวะ
คนไป มองไป
ไปอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เอ้ยใจใจหน่อย
มองมานี่นี่มองยิง
เดี๋ยว
ขนมเมียนขนมเมียนขนมเมียน
នៅពី
โอ้โหอันนี้มันตีใหม่นี่หว่า
នៅពីអ្នក
ระเบิดดิหมอกระเบิด
มีไม่มีมีแต่สโมก
นี่
ยิงเลย
ข้างหลังหมอกยิงข้างหลัง ยิง หมออย่าเพิ่งซ้ำหมออย่าเพิ่งซ้ำซ้ายมือมีซ้ายมือมีมันนอนอยู่มันนอนอยู่หมอ
โน่น
เออใช่ใช่นั่นนั่น ไอ้ตัวไม้เอาเลย หมอเป็นปืนเป็นปืน หมอเป็นปืน โอ้ย
Awesome.
เอาว่ะ
ของจริงอะวงเนี้ย
ตามเลย ตามเลยตามเลยหมอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตาม
ผมเกรงจนหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้
โน่นตีโน่นโน่นโน่นตีใหม่อนุตีใหม่
โอ้ยสโคปมาแล้ว
ไหนตีไหม
เฮียโคตรเอาวะหมอ
เฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ
ว่ะ
ยังเหลืออีกเหรอ
ไปเลยไปเลยขึ้นรถขึ้นรถไป ขึ้นรถเลยรถไป ยิง ยิงรถระเบิดเลย
สวยหนุ่ม
แล้วมันนั่งอยู่ในรถทำไม
ไป เลย
เอาตายหมดแล้ว
มองไปเลย
รีไหม
นู่นแหละ
รีไหม
รอนี่
รีไหม
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
ไอ้ขี่รถไปดิขี่รถไปดิเออน่ะ
ปั๊มยาทำไมไม่ปั๊มยามองไม่ทันแล้วปั๊มยาก่อนโอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันว่ะตายวง
ห่วงแต่กินแหละ เออห่วงกิน
เฮ้ยทำเต้มมาอย่างดีตายวงว่ะ